สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีสมาชิกใหม่นะคะ เป็นน้องเหมียวนะคะ ชื่อน้องคอฟฟี่ครับ วันนี้มารายงานตัวนะครับ นี่นะครับน้องคอฟฟี่ อันนี้พาไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ว่าน้องกำลังขุดจะอึนะคะ นี่นะคะคือการอึของเขานะคะ เก่งมากเลย น้องฝึกง่ายมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเขาก็จะ ขุด ทรายทรายเป็นหลุมนะคะ แล้วก็ก็อึแล้วเดี๋ยวดูนะคะ ว่าหลังจากนี้เขาจะทำอะไร โอ้โห อึก้อนมาเลอะเลยคอฟฟี่ เห็นไหม อ้าว <laughs> ไปไปขุดเจออีกก้อนหนึ่งกลบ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 เหม็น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 กลบดีกว่ากลบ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  นี่นะคะ น้องประมาณสามเดือนนะคะ ได้มา นี่เขาเก่งมากเลยนะคะ เขาฝึกเข้าห้องน้ำเอง แล้วก็ ฉี่เอง เขาจะรู้ที่ของเขาเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยกบใหญ่เลย กบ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  กบไม่ให้มีกลิ่นเลยนะคะร้อยแล้วอ่ะสะบัดตัวสบายตัวโล่งแล้ว ไหนมารายงานตัวให้ทุกคนดูสิ ไหน ไหนพูดสิครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ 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 สวัสดีครับ ผมชื่อน้องคอฟฟี่ครับ สวัสดีครับ นี่นะคะ ตอนเอามาก็จะลุ้นนะคะ ว่าจะ ทำอะไรน้องกระต่ายหรือเปล่าใช่ไหมลูก น้องเก่งมากเลยนะคะ ฉลาดมากรู้เรื่อง แล้วก็ขี้อ้อนด้วย แข็งแรงมากๆ วันนี้ไปกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคนก่อน เหมียวก่อน เหมียว คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ครับ อ๋อ โชว์ตัวเหรอครับหนูอยากโชว์ตัวเหรอครับ บ๊ายบายทุกคนยัง ไหน ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อยครับ เหมียว ไหนเหมียว บอกทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ไหนบ๊ายบายครับไงครับ เหมียว เหมียวยังไงนอนสบายเหมียวยังไง บ๊ายบายครับ ไปกันนะคะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีครับทำตาหวานๆใส่ให้แล้วนะครับ ไปกันนะครับ ไหนหวานๆทำตาหวานๆยังไงครับทำตาหวานทำตาหวาน โอ้ทำตาหวานทำตาหวานเลยลูก ทำตาหวานหวาน อึเสร็จแล้วเช็ดเหรอ อึเสร็จแล้วเช็ดเหรอครับ ไปยัง จะไปยังครับ จะไปยัง ไปยังครับ ไปยังครับ <laughs> ไปกันค่ะ บ๊ายบายครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ